ก็ทักทาย FC ทุกคนนะครับผม พ่อแม่ทั้งหลายนะครับผม ที่ <laughs> ตามลาวพัฒนาเนาะ ประจำวันจันทร์ที่ 6 ส่วนลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเราเข้ามา 6 งวดติดนะ สำหรับการที่เข้าติดกันนะ ก็คือ 6 งวดนะ ผมไล่ดูไม่ผิดนะครับ ก็น่าจะเป็น 6 งวด 6 งวดติด ลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ผ่านมานี่มาแบบเต็มแม็กซ์นะครับ 68 86 นะครับ เป็นตัวที่ผมเน้นมากเลยนะ 68 ดูจากการจับนี่ 86 นี่กินขาดเลยนะ <laughs> 86 ล่างเห็นไหม เสียดายที่ 4 ตัวผมไม่มานะครับ เนี่ย 86 อันนี้ก็ 86 68 เนี่ย 05 68 มันไม่มี 4 นะครับ ถ้ามี 4 เนี่ยแตก 4 ตัวนะครับ พลาดตัวเดียวนะครับ สำหรับ 3 ตัว 4 ตัว ส่วน 3 ตัวก็มีแค่ 5 กับ 6 นะครับ ไม่มี 4 นี่ อันนี้ก็ 5 กับ 6 เหมือนกันนะครับ 568 561 ไม่มี 564 เนาะ ก็ 4 ผมไม่มีอยู่ในตารางเลยนะ ตัวเน้นผมเลข 6 อยู่แล้ว ดูดิ 6 กับ 8 คิดว่าน่าจะมาคู่กันนะ เน้น 6 กับ 8 เน้น 6 นะ วันนั้นตัวเดียวผมเน้นที่ 6 นะครับ 68 เต็มเต็มแม็ก หลักร้อยก็เข้าที่เลข 6 นะครับ 86 นะ ตัวผมมองไว้อยู่ว่า 86 น่าจะมาล่างนะครับ โอเค เด่นศุกร์ก็เข้า เด่นบนก็เข้าที่ร้อยนะครับ สรุปเข้าทุกสูตรนะ รอบที่แล้วสรุปให้นะครับ เลขตารางเข้า ไม่มีเลข 4 <laughs> ขาดเลข 4 ตัวเดียวนะครับ เข้าแค่ 2 ตัวนะครับ 3 ตัว 865 ขาดเลข 4 เนี่ย 94 โอเคนะครับ จะเข้าติดต่อกัน 7 งวดไหม รอดูชุดเจาะนะครับ ส่วนสูตร 4 ทิศผมลงให้ตั้งแต่วันเสาร์นะ วันนี้ก็ตอนแรกว่าจะลงเร็วสักหน่อยครับ โอ้ ไล่ วันนี้ผมทำทั้งรัฐบาลไทยทั้งหลายแนวทางจนโอ้มึนเหมือนกันนะครับ คือรัฐบาลไทยผมต้องสรุปให้สมาชิกรายเดือนที่ติดตามทาง YouTube ที่เป็นสมาชิกรายเดือน แล้วก็เดี๋ยวส่งในกลุ่มไลน์ด้วยนะครับ ก็เลยต้อง คือมันต้องรีบสรุปอะ แต่ถ้าผมไม่ลงให้ก่อนมันก็จะนะ มันไม่ได้นะ ต้องรีบลงให้ก่อน เพราะว่าสมาชิกรายเดือนที่เขานะครับ สนับสนุนช่อง เสียตังค์เข้ามาสนับสนุนช่องก็เราก็ต้องซัพพอร์ตนะครับ ให้นะ โอเคเนาะ สำหรับอันนี้คือสูตร 4 ทิศนะ มันก็ชนที่อะไรนะ 46 47 49 42 รอบนี้มันจับได้ 24 ชุดนะ 06 07 09 02 ทีนี้ผมจะเอาตัวไหน มาว่ากันดูนะครับ มาดูชุดสรุปเลย ใครที่อยากดูชุดสรุป ในตารางนะ มีเลขอะไรบ้าง ในตารางรอบนี้นะครับ ผมวางไว้ที่ <coughs> 6 3 8 9 7 4 2 2 3 4 6 7 8 9 นะครับ ตัวเลขคือเลขในตารางนะครับ ส่วนเด่นบนนะครับ จะประกอบไปด้วย สูตรเก่าเลย 6 7 9 2 นะครับ รอบที่แล้วเด่นบนผมถ้าเป็นสูตรเก่ามันจะเข้าที่เลข 5 นะครับ 5 4 6 7 9 2 นะครับ ก็คือสูตรเก่าที่ผมใช้อยู่มันมาจากสูตร4ทิศ สูตรนี้มันจะมาที่บนดีนะครับ เนี่ยมันได้ 5 6 8 2 มันเข้าที่เลข 5 นะครับ อันนี้มันเข้า 3 ตัวเลยนะ ใครจับ 3 ตัววิ่งเนี่ย 5 6 8 เนี่ย เสียดายมันไม่ใช่ 5 6 8 0 ถ้างั้นก็ 3 ตัว 5 6 มันชนกันเยอะมากเลยเนาะ 5 6 รอบที่แล้ว สูตรนี้มันมาตัวเดียวเลข 8 ส่วนเด่นจันทร์นะครับ รอบนี้เด่นจันทร์ได้ไปที่ 1 2 3 นะ เด่นจันทร์ได้ 1 2 3 นะครับ หลักร้อยนะครับ ได้ไปที่ 6 8 9 นะครับ 3 ตัวนี่ อันนี้คือจากชุดสรุปแล้วนะ ชุดที่ได้ 3 ตัวนี้ผมสรุปให้นะ ปกติมันก็จะเยอะนั่นแหละ ทีนี้พอผมสรุปออกมามันก็จะได้จากการที่ผมจับนั่นแหละนะ 6 8 9 นะครับ น่าจะเป็น 6 8 9 นะครับ หลักร้อยอ่ะทีนี้มาดูเด่น 2 ตัว เด่น 2 ตัววันนี้ผมให้เด่นไปที่ 2 กับ 4 นะครับ ซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มี 2 กับ 4 รอบที่แล้วเลือก 6 กับ 8 ก็เป็นเลขที่ห่างกัน 2 แต้มเหมือนเดิมนะ อันนี้ 6 กับ 4 2 กับ 4 นะครับมาดูชุดเจาะนะครับ ชุดเจาะจะประกอบไปด้วย 26 27 28 29 36 37 38 39 นะครับ แล้วก็ 42 46 47 วันจันทร์ที่แล้วมันออกไปที่ 27 กับ 47 นะครับ มันไม่น่าจะซ้ำแต่ผมก็จับทิ้งไว้หน่อยก็ 11 ชุดเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับรอบที่แล้วก็คือ 11 ชุดเหมือนเดิมเนาะก็ 3 ตัวนะ มาดู 3 ตัวก่อน 3 ตัวผมวางไปที่ 642 842 942 628 เบิ้ลหาม ระวังเบิ้ลหามด้วยนะครับ 282 นะ 282 แล้วก็ 628 ไปแล้ว 928 282 5 ชุดพอเนาะ3 ตัวเนี่ยนะครับใครอยากจะเพิ่มตัวไหนก็เอาในตารางเองนะครับ ส่วนชุด 4 ตัวนะครับจะประกอบไปด้วย 46 42 46 28 26 42 นะครับ แล้วก็อีกสักชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งเอาอะไรดี 26 28ไหม 42 82มีไหมเดี๋ยวนะผมดูเนี่ย42 82ไงที่ไม่ได้เอา ก็อาจจะเป็น42 82ก็คือ2บน2ล่างนะครับอ่ะอีกสักชุดหนึ่งก็จะเป็น ถ้าเลข 9 มาล่ะ ผมลองเอา 9 สักชุดหนึ่งเนาะ ก็จะเป็น 29 942 29 นี่เสียดายว่าจะเขียน 29 28 นะ ไป 92 28 อ่ะ คือ 92 28 มันสวยอยู่นะ เดี๋ยวผมขอลบ 92 82 นี่ ถ้ามันเป็นตัวนี้นะ <laughs> เนาะ หรือไม่ก็ 2942 แต่มันชอบ 9282 ด้วยอ่ะนะ ก็โอเคนะ 9282 คืออาจจะเบิ้ลหามนะ ผมมองดูวันจันทร์หลายรอบแล้ว มันเบิ้ลหามมาดีนะครับ อีกชุดหนึ่งถ้าให้กันชุด 3 ตัวนะครับ ผมให้ชุดถ้า 2 ไม่มาอาจจะเป็น 638 ชุดเดียวนะครับ นี่ อ่ะ โอเคนะครับ จับให้ 92 82 46 28 46 42 26 42 26 42 นี่มันใกล้เคียงกันเลยนะ 26 เนี่ย 46 <laughs> โอเคเนาะ อาจจะมีเบิ้ล 2 ตรงนี้ เน้นที่ 2 รอง 4 นะครับ ตัวเด่นนะก็จะเป็นชุด 26 28 29 38 42 46 นะ อันนี้คือชุดที่ผมมองไว้แล้วน่าจะเป็นไปได้นะครับ 26 เพราะ 27 มันเพิ่งออกไปแล้วก็แต่กันไว้ 28 มันออกวันจันทร์ 27 74 อ่ะ 29 42 38 46 6 ชุดเหมือนเดิมเนาะ รอบที่แล้วผมก็เน้น 6 ชุดให้แบบนี้นะครับ นี่รอบที่แล้วผมเน้นให้ 1 2 3 4 5 6 นะ ก็เน้นที่ 6 เยอะ แล้วก็ 18 79 05 ทีนี้ผมให้ 2 กับ 4 ก็จะเป็น 26 28 29 ที่เด่นที่สุดนะครับ 26 28 29 รองลงมาก็คือ 42 46 47 เพิ่งออกนะครับ 42 46 แล้วก็ 38 นะครับ วันจันทร์น่าจะไม่หลุด 789 ครับ จันทร์ไม่น่าหลุด ไม่น่าหลุด 789 นะ เพราะฉะนั้นดูจากการจับ 789 ผมมีเยอะนะ 789 ใน 47 27 เนี่ย 37 อ่ะ ผมจับไว้แต่ไม่ได้เน้น <laughs> น่าจะเป็นเลข 8 นะ ผมมองไว้ที่เลข 8 คืออาจจะเป็น 28 หรือ 4 28 หรือเปล่านะครับ เด่นที่สุดนะครับ ไม่ก็ 38 วันนี้ฟันที่ประมาณนี้ละ หลักร้อยก็ 6 8 9 ก็จับให้หมดแล้ว 2 กับ 4 อาจจะเป็น 42 เลยไหม ไม่แน่นะ ดูจาก 42 ผมจับ 42 42 เออ สองชุดเลยนะ 28 82 นี่แสดงว่าผมชอบ 42 กับ 28 เยอะที่สุดนะครับ <laughs> 42 28 นี่เห็นไหม มี 2 ชุด มี 2 ชุด นอกนั้น 46 ก็โอเคนะครับ น่าตามครับ อ่ะ วันนี้คัดให้สุดยอดแล้วนะครับ คัดให้คิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ นี่ ไอ้ตรงเนี้ยสูตร 4 ทิศอ่ะ ผมดึงจากสูตร 4 ทิศมาก็หมดเลยนะ มันมีเพิ่มแค่ 37 อ่ะ ผมเพิ่ม 38 กับ 28 นะ 28 กับ 38 ในสูตร 4 ทิศอ่ะ ผมเอามาก็คือ 36 37 39 46 47 42 49 ไม่ได้เอามาครับ แล้วก็จะมี 72 82 นะ 0 ผมไม่ได้เอาเลย แล้วก็ 92 เนี่ย เอาชุดนี้ไปนะครับ 92 82 72 42 แล้วก็ 47 46 36 37 39 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ผมเอาไป 9 ชุด 92 82 72 42 47 46 36 37 39 แล้วก็ไปเพิ่ม 28 กับ ตัวไหน เออ 28 มีแล้ว เพิ่ม 38 38 ไม่มี เพิ่ม 38 กับอีกตัวหนึ่ง ตัวไหนเอ่ย ที่ผมเพิ่มมา ไม่แน่ใจ 27 อ๋อ เฮ้ย 27 ก็มี 46 ไง ใช่ไหม 46 ไม่มีอยู่ตรงนี้ เออ ทีนี้เลขพีระมิดอ่ะ เลขพีระมิดอ่ะ ถ้าจะเพิ่มอีกก็คือ 40 67 92 ผมขอเพิ่มเป็นเลข 8 เนี่ย 38 40 67 92 นะครับ 38 40 67 92 เออ โอเค นะ 842 ได้ไหม ได้ครับ <laughs> โอเคนะครับ อันนี้ตามนี้ครับ ในพีระมิดผมมองไว้ที่เลข 4 ตัวหนึ่ง ตรงนี้ผมมองเลข 2 เออ นี่ น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ อ่ะ ใครชื่นชอบเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ นะ ลุ้นงวดที่ 7 ซึ่งติดต่อกันได้หรือเปล่านะครับ จะติดต่อกันได้ไหม 7 งวดติด เพราะการเจาะของผมเข้ามา 6 งวดติดแล้วนะ เออ วันนี้ผมเน้น 2 ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 2 กับ 4 เน้น 2 รอง 4 เม็ดเดียว 248 246 628 ประมาณนี้แหละ ผมคิดว่าอาจจะมีตัวที่ผมมั่นใจคือเลข 2 อีกตัวหนึ่งก็คือไม่ 4 ก็ 8 2 2 4 8 ยังไง 8 2 4 8 ก็แล้วกันนะครับ 2 4 8 โอเคนะ 8 4 2 มีไหม อุ้ยตรงนี้ไม่ได้จับเลยอะ8 4 2 เนี่ย 2 8 4 2 ไม่รู้อะขอให้เป็น 3 ตัวไว้ก่อนนะ อาจจะสลับเป็น ยังไง ถ้า 4 2 8 6 4ยังมีมันอาจจะหลักร้อยอาจจะเข้าเป็นเลข 4 ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ประมาณนี้ครับ คิดว่าน่าจะ โอเคนะ ขอให้โชคดีทุกคนครับ